คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับ Mazda อีกคันครับ คันนี้เป็น Mazda น้อยที่น่าสนใจครับ มาดูรายละเอียดของตัวรถกันครับ
Mazda Familia รุ่น Maxi Cab ปี 39 ค่ะ เครื่อง 1400cc มี 5 เกียร์นะคะ ระบบ CDI ช่วงล่างแน่น ขับดี ไม่มีผุ ภายในสวยค่ะ ระบบไฟฟ้าครบ แอร์มีครบ ยางดี 4 เส้น ภาษีปี 69 นะคะ เอกสารครบค่ะ ต่อรองได้นะคะ แต่ว่าแนะนำให้ไปดูรถก่อน แล้วก็ถ้าถูกใจค่อยต่อรองกันที่หน้ารถอีกทีนึง คันนี้จะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพะเยานะคะ สามารถติดต่อตามเบอร์โทรในคลิปได้เลยค่ะ
รถคันนี้สีภายนอกค่อนข้างโอเคครับ อยู่ที่ประมาณ 70% ได้ครับ มีความเงาความฉ่ำอยู่ครับ แต่ก็ไม่เยอะ เป็นสีแดงที่สวยนะครับ ในส่วนของภายในก็สะอาดสะอ้านดีครับ เจ้าของน่าจะดูแลดีครับ ก็อาจจะมีริ้วรอยบ้างครับ เบาะขาดมุมนิดหน่อยครับ อันนี้ก็ไปเย็บหรือไปแก้ไขกันได้ครับ แคปหลังค่อนข้างกว้างนะครับ รุ่นนี้ เบาะค่อนข้างหนา พอจะนั่งไกลๆได้สะดวก พอสมควรครับ เรือนไมล์สะอาดดีครับ เจ้าของก็ดูแลดีครับ รอยขีดข่วนค่อนข้างน้อย เดี๋ยวผมจะซูมว่าวิ่งไปเท่าไหร่ครับ คันนี้วิ่งไปที่ 260,000 กว่าโลครับ ก็ถือว่าไม่เยอะครับสำหรับรถปีเก่าๆสำหรับตัวเครื่องนะครับสะอาดสะอ้านดีครับ เจ้าของน่าจะดูแลดีพอสมควรครับ ตัวนี้เป็นเครื่องที่เป็น CDI แล้วนะครับ ไม่เป็นเครื่องที่เป็นหน้าทองขาวนะครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าคืออะไรครับ CDI ก็คือสั่งจ่ายแบบอิเล็กทรอนิกส์เพื่อไปจ่ายสัญญาณหัวเทียนของตัวรถครับทำให้สั่งจ่ายแบบแม่นยำสำหรับการสั่งจ่ายแบบรุ่นก่อนกว่านี้ครับ ก็คือสั่งจ่ายแบบหน้าสัมผัสนะครับ ตัวนี้จะมีปัญหาบ่อย สตาร์ทรถยากครับ แต่รถคันนี้ดูยังไงเครื่องค่อนข้างดีครับ สะอาดดีครับ แต่ก็ต้องไปเช็คตัวรถกันนะครับ ว่ามีน้ำมันซึมหรือน้ำมันหยดหรือเปล่า ไปดูว่ามีไอน้ำมันออกมาทางช่อง สายวัดน้ำมันหรือเปล่าครับ ก็ไปเช็คกันให้เรียบร้อย ส่วนคันนี้ภาษี 69 ครับ หายห่วงครับ ไม่มีขาด ไม่มีเกินครับ ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 45,000 บาทครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ 30,000 บาทถึง 70,000 บาทครับ ก็ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับสำหรับช่องดงรถนะครับ ให้คันนี้อยู่ที่ 4 ดาวครับสำหรับท้ายนี้ก็ฝากเพื่อนกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่อง และนำรถใหม่ๆมาให้เพื่อนได้รับชมทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ